กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับรายการ เอส เอ็ม อี Smart Service อย่างที่ผมบอกไปนะครับใครที่มีอยากมีรายได้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมก็แล้วแต่นะฮะวันนี้ครับความสวยความงามใครที่ชื่นชอบความสวยความงามห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับกับคุณนันทิดาจารุพินิจกุลนะครับหรือคุณอุครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Morning Kiss นะฮะสีทาเล็บผมว่าถ้าคนทุกคนได้เห็นเนี่ยน่าจะรู้จักคุณอูเป็นอย่างดีหลายๆคนอาจจะเคยไปที่ร้านของคุณอูแล้วก็ได้นะครับวันนี้ขอต้อนรับคุณอูครับสวัสดีครับคุณอูครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทุกอย่างเป็นสีชมพูมันเข้ากับผมมากเลยนะคุณอูนะ
<laughs> ค่ะ
นะฮะคุณอูขอถามหน่อยว่า
ค่ะ
เข้ามาจับธุรกิจตัวนี้ได้ยังไงฮะ
ค่ะจริงๆก่อนหน้านั้นนะคะอูก็ชอบธุรกิจเกี่ยวกับ จากเดิมเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจอาหารนะคะจากนั้นเราก็เอ้ยเรามองว่าธุรกิจความสวยความงามเนี่ยค่ะโดยเฉพาะช่วงที่โซเชียลมีเดียเนี่ยกำลังเป็นที่แบบยอดนิยมอย่างมากเลยเนี่ยค่ะ
อ่า อืม อ่า ครับ
มีการทำธุรกิจแล้วก็เติบโตในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะประกอบกับว่าเราอ่ะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น
อืมอืมอืม
Modern Trade รวมถึงเรามองโอกาสศักยภาพในการเติบโตธุรกิจเนี่ยทางด้านออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วในส่วนของสกินแคร์ในการแข่งขันก็รุนแรงและเมื่อย้อนเวลากลับไป
อืม
ห้า ปีก่อนที่เราจะเริ่มธุรกิจ Morning Kiss สีทาเล็บเนี่ยค่ะตอนนั้นเนี่ย
อืมอืม
ยังต้องบอกได้เลยว่ายังไม่มีแบรนด์สีทาเล็บแบรนด์ไหนเลยที่เข้ามาทำการตลาดออนไลน์อย่างจริงจัง
อ่า
ดังนั้นเราก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะมีศักยภาพ และเราก็เริ่มปั้นแบรนด์ Morning Kiss สีทาเล็บให้โดดเด่นรวมถึงนวัตกรรมสินค้าต่างๆเนี่ยแล้วก็มุ่งการตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นหลักในช่วงยุคนั้นค่ะ
อืมอืมอืมคือมองเห็นโอกาสของออนไลน์เลยแหละนะเพราะมันเข้าถึงคนได้ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะแล้วพอเริ่มเริ่มทำไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปภาพต่างๆเกี่ยวกับการทาสีทาเล็บรวมถึง
อืม
how to วิธีการเพ้นเล็บต่างๆเนี่ยค่ะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วยอดขายเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม อืม อาตอนนี้ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะในแบรนด์สีทาเล็บ Morning Kiss ของเรานะคะก็คือจะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอยู่ในอุตสาหกรรมการทำเล็บเนี่ยครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสีทาเล็บทั่วไปค่ะที่ทาแล้วสามารถนำไปทาที่บ้านได้ทาแล้วก็คือล้างออกเองได้เลยค่ะสีเจลนะคะก็คือจะต้องใช้เครื่องอบเล็บค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม อืม อืม
เครื่องอบเล็บเครื่องล้างเล็บน้ำยาล้างเล็บรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งเล็บทุกอย่างเลยที่ทางบริษัทของเราเนี่ยค่ะมีจำหน่ายด้วย
อ๋อ อืมอืมอย่างนี้เนี่ยโอ้โหตอนนี้ตอนนั้นอาจจะคู่แข่งอย่างน้อยแต่ตอน่นี้ผมว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะแล้ว
ใช ใช่ค่ะ
ฉะนั้นความแตกต่างที่คนคุณผู้ชมอาจดูอยู่แล้วสนใจเนี่ยความแตกต่างจากแบรนด์อื่นเป็นยังไงฮะ
อันดับแรกเลยนะคะสิ่งที่ Morning Kiss เราต้องบอกเลยว่าเราต้องยอมรับเลยนะคะว่าเราไม่สามารถหลีกหนีสงครามราคาได้แต่สิ่งที่
อืม
Morning Kiss เนี่ยค่ะตั้งใจทำตั้งแต่ Day one วันแรกที่เริ่มต้นทำธุรกิจเลยคือเราให้ความใส่ใจกับนวัตกรรมทางด้านสินค้าที่ยังไม่มีแบรนด์อื่นที่ทำเรียกได้ว่าเราอะค่ะเป็นแบรนด์แรก
อ๋อ ครับ
ที่ยังไม่มีแบรนด์อื่นทำมีความโดดเด่นทางด้านเฉดสี
อืม อา
ที่ลูกค้าสาวๆเนี่ยพอเข้ามาที่ร้านเราหรือว่ามาเลือกสีทาเล็บของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยตื่นตาตื่นใจมากเลยมีสีให้เลือกเนี่ยมากกว่า
อืม อืม
หนึ่งพัน เฉดสีและที่สำคัญแล้วหากมาเป็น
อืมโอ้
partner กับ Morning Kiss หรือว่ามา take course แล้วอ่ะคุณจะได้สูตรลัดทางธุรกิจเลยค่ะ
เออ
เรียกได้ว่าแบบคุณสามารถที่จะประกอบ ธุรกิจอาชีพการเปิดร้านทำเล็บรวมถึงประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ลองผิดลองถูกเรียกได้ว่าเรานำสูตรลัด
อืม อืม สูตรสำเร็จ
ใช่ใช่สูตรสำเร็จมาเลยแบบไม่ต้องแบบเสียเวลานานก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเลย
อืม อืม เออๆๆ เพราะว่าคุณอู๋เนี่ยประสบความสำเร็จมาแล้วตั้งแต่แรกถ้าย้อนกลับไปห้าถึงหกปีที่แล้วเนี่ยคำว่านวัตกรรมแทบจะยังไม่ได้พูดถึงกันเลย
ใช่ค่ะมันมันเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยไปออกงานแสดงสินค้าที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็นำสีทาเล็บทั่วไปปรากฏว่าสินค้าเนี่ยเอาไปกี่รอบกี่รอบเนี่ยก็คือขายดีมากแต่ว่ากำไรเนี่ยค่ะบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเหลือน้อยมากแล้วก็โดนกดราคาอย่างรุนแรงทำให้เวลาเรากลับมาเนี่ยเราก็มานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรเราก็เลยเป็นคำตอบก็คือว่าหนึ่งคือเราต้องสร้างแบรนด์สีทาเล็บของเราอย่างจริงจังมาพร้อมกับนวัตกรรมที่แตกต่างที่
อืม ครับ เออ อืม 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 ครับ อืม อืม
ยากต่อการลอกเลียนแบบของแบรนด์อื่นๆทำให้เราก็เลยได้เราแล้วเราก็ต้องการเป็นมืออาชีพทางด้านสีทาเล็บด้วยค่ะ
เออๆๆๆๆ อืมๆ
ทำให้กลุ่มลูกค้าหลักๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสาวๆที่ชื่นชอบการทำเล็บรวมถึงช่างทำเล็บต่างๆเนี่ยค่อนข้างให้การยอมรับค่ะแล้วก็ตอบโจทย์ด้วย
ครับ อืม อืม ครับแล้วในนี้ในเรื่องของคุณภาพตัวน้ำยาตัวอะไรพวกสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงครับ
อันดับแรกเลยที่เราให้ความสำคัญนะคะก็คือสีทาเล็บของ Morning Kiss เนี่ยทาแล้วนอกจากบำรุงเล็บแล้วยังไม่ทำให้เล็บเหลืองด้วย
เอออันนี้สาวๆชอบเลยอืม
ค่ะ แล้วก็สารเคมีของเราเนี่ยค่ะคือเป็นแบบ cosmetic grade
อืม
ซึ่งไม่ก่อให้เกิดอันตรายตางๆและที่สำคัญนะคะ
อืม่ อืม
โรงงานการผลิตคือเราก็จะมีโรงงานในประเทศไทยที่เป็น partner กับเรา
อืม
รวมถึงโรงงานการผลิตที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับแบรนด์ดัง top three ของแบรนด์สีทาเล็บที่เกาหลีและญี่ปุ่นด้วย
อืม ครับ อืมอืมอืมเดี๋ยวนี้เราพูดถึงคนที่เข้ามาใช้บริการแล้วทีนี้คนที่อยากจะมีอาชีพบ้างคุณอู
ค่ะ
นะผมเชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะในยุคนี้ยุคโควิดเองเนี่ยนะหลายๆคนก็อาชีพหลักมันไม่พอแล้ว
ค่ะ
อยากจะเพิ่มอาชีพเสริมเข้าไปด้วยคุณอูแนะนำยังไงดีฮะ
ต้องบอกเลยว่าธุรกิจการเปิดร้านทำเล็บนะคะเป็นการลงทุนที่แบบใช้เงินเพียงเริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้นเอง
อืม
และที่สำคัญเนี่ยง่ายมากค่ะก็คือคอร์สก็คือสามารถที่จะมาเรียนที่ Morning Kiss Nail Academy ของเราได้นะคะเดินทางสะดวกสถานที่เรียนเนี่ยอยู่ใจกลางสยามสแควร์เลยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันก็คือเริ่มต้นคอร์สเรียนเนี่ยอยู่ที่
อืม
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
สอนตั้งแต่พื้นฐานลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าไม่มีพื้นฐานวาดรูปไม่เป็นไม่รักศิลปะอะไรแต่สิ่งที่เราสอนเนี่ยค่ะเราจะสอนให้คุณต่อยอดคือเรียนจบไปสามารถที่จะแกะลายได้เลยเรียกได้ว่าถ้ามีลูกค้าสาวๆเนี่ยอยากมาทำเล็บเอารูปมาให้ดูเนี่ย
อืมอืม อืมอืม อ๋อ อืม
คุณสามารถที่จะดูแบบปุ๊บแล้วรู้เลยว่าต้องใช้สีอะไรแล้วก็เพ้นลายแบบไหน
อืม แต่ต้องมีใจรักในการทำ
ใช่ใช่ขอให้มีใจรักในการทำเล็บค่ะและต้องบอกเลยว่าอุตสาหกรรมการเปิดร้านทำเล็บเนี่ยนอกจากการ
อืม
ลงทุนที่ต่ำคืนทุนไว และที่สำคัญเนี่ยวิชาชีพจะอยู่ติดกับตัวเราตลอดชีวิต และการทำเล็บไม่เคยตกเทรนด์
เออสมมุติว่าผมเป็นคนสมมุตินะทำเล็บอยู่แล้วเปิดร้านอยู่แล้วก็มาพัฒนาได้
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สีทาเล็บเนี่ยเก็บได้นานนะคะ
เออ
ไม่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 เสียง่ายนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเรียนคอร์สจบไปเนี่ย นอกจากได้ใบประกาศประกอบวิชาชีพแล้ว
โอ
ยังได้เซ็ตทำเล็บเนี่ยเซ็ตใหญ่ไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเจล
้ อืม
เครื่องอบเล็บ อุปกรณ์ตกแต่งเล็บพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าได้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพสีทาเล็บเจลที่มีคุณภาพมาตรฐานในราคาคุ้มค่า
อืม
และที่สำคัญเนี่ยค่ะ ยังได้รับความรู้ในการเรียนไปประกอบอาชีพได้ตลอดชีวิตเลย
เออนะฮะสอนออนไลน์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ มีคลาสเรียนออนไลน์
เออ
ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ อย่างลูกค้าบางคนเนี่ยบอกว่าเออเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่สะดวกมาเรียนค่ะ
อืม
ก็คือสามารถซื้อสินค้าเซ็ตทำเล็บของเราเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็คือเข้ากลุ่มเรียนออนไลน์ได้เลย
โอ
ใช่
้
ซึ่งในคลาสเนี่ยจะบอกเลยว่ามีการสอนทุกดีไซน์ที่เป็นเทรนด์ฮิตสไตล์ญี่ปุ่นด้วย
อืมอืมอืมอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมไม่มีหน้าร้านก็ทำอาชีพนี้ได้
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ยอดนิยมมากเลยนะคะ จากเดิมอะเทรนด์ที่แบบไปรับทำตามบ้านหรือว่า Nail Service Delivery เนี่ย จากเดิมมาเป็นที่นิยมอย่างมากในเกาหลีและญี่ปุ่นนะคะแต่พอช่วงยุคโควิดที่ผ่านมา
อืม
ร้านทำเล็บถูกปิดไป แต่ความต้องการคือ demand ในการต้องการทำเล็บเนี่ยยังสูงมากๆทำให้ช่างทำเล็บส่วนใหญ่อะค่ะผันตัวไปทำตามบ้านรวมถึง
อืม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  อืม
Morning Kiss เองเราก็ได้ทำ Delivery Service อะค่ะ ชื่อว่า Nail Nail Delivery อะค่ะไปทำตามบ้านนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
ได้รับการตอบรับดีมาก และตอนนั้นยอดขายของเราก็เติบโตขึ้นมากกว่า สาม เท่าด้วย
โอ้นะครับผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับในช่วงโควิด
ผลการตอบรับคือพอลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ย booking เต็มตลอดและช่างทำเล็บจากเดิมอาจจะมีหลายอาชีพที่บอกว่าแบบเออเนี่ยแบบรายได้เป็นศูนย์แต่จากการที่เราอ่ะมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รวมถึงการตอบโจทย์
เออ ครับ อืม
การตอบโจทย์เพื่อให้ว่าเออเนี่ยธุรกิจแบบเนี้ยเราอ่ะจะต้องทำอะไรเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดอะค่ะเราก็มีการทำแบบ
อืมอืมอืม
Nail Delivery คือ Nail to go อะค่ะไปถึงบ้าน แล้วลูกค้าเนี่ยการที่ไปถึงบ้านลูกค้าเนี่ยค่ะไม่ใช่เขาสมมติเขา
อืม
booking มาหนึ่งคนเขาไม่ได้ทำหนึ่งคนนะคะเขาก็จะชวนพี่น้องพ่อแม่พ่อเอ้ยคุณคุณป้าคุณอามาทำด้วยประมาณนี้
ครับ อืม เออ อืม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  ในวิกฤตยังมีโอกาสอยู่โดยเฉพาะในธุรกิจเกี่ยวกับการทำเล็บ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออนะอย่างนี้เนี่ยแล้วคนสอนล่ะครับอาจารย์สอนที่สอนเนี่ยคัดเลือกมายังไงครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คืออาจารย์ที่สอนต้องสื่อสารและเข้าใจได้ง่าย
อืม
เน้นการสอนที่ละเอียดทุกขั้นตอนค่ะเรา
ครับใจเย็นด้วยเนาะ
ใช่เราสอนแบบจับมือทำและที่สำคัญคลาสเรียนของ
อืม
Morning Kiss เนี่ยค่ะที่แตกต่างจากการเรียนทำเล็บที่อื่นคือคอร์สเรียนของเราเนี่ยเรียนจบหลักสูตรได้ในระยะเวลาอันสั้น
กี่วันครับ
อ่ามีทั้งคอร์สหนึ่งวัน สอง วัน เจ็ด วัน และมีคอร์สใหม่ที่ยอดนิยมมากๆเลยคือบุฟเฟ่หนึ่งเดือนเต็ม
อืม โอ้
เรียกได้ว่าเรียนจบไปมากกว่า สองร้อย ดีไซน์การทำเล็บสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะคุณเนี่ย
อืม
expert ไปเลย
อืมหนึ่งเดือนนี่ผมอยากรู้ว่าเอ๊ะเรียนอะไรบ้างครับ
ห เรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ ตั้งแต่การจับตะไบ
อืมเรียนทุกวันไหมครับคุณปู
แล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
อ๋อ
คือเราไม่ fix วัน คือเราอะค่อนข้างตามใจลูกค้านักเรียนมากเลย
อืม
คืออิสระเลยจะเลือกเรียนวันไหนก็ได้หนึ่งเดือนเต็ม
ๆว่างช่วงไหนก็เรียน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็พอเรียนจบไปใช่ไหมคะ
อื มๆๆ
ก็จะมีดีไซน์ต่างๆ สวยงามเนี่ย ก็คือเอาดีไซน์อันเนี้ยไปตั้งโชว์ที่ร้านได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาแบบไปทำ
อืม อืมโอ้โฮอย่างงี้ลูกศิษย์ก็เยอะแล้วสิครับคุณอุ๊
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเราเปิดมาประมาณโรงเรียน Morning Kiss Nail Academy ของเราเปิดมาประมาณเกือบสองปีสอนไปประมาณเกือบ
อืม
สามพัน คน
โอ้โฮ
ใช่ แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนทำเล็บที่มีรีวิวจริงเยอะมากที่สุดเลย
เออแล้ว
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากๆ
ครับครับแล้วอย่างงี้ถ้ามันมีแบบ trend ใหม่ๆเข้ามาหรือมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาก็ยังสามารถกลับมาเข้ามาเรียนได้
ใช่ค่ะ เราก็จะมีเวิร์กช็อปค่ะ แล้วก็จะให้ส่วนลดพิเศษสำหรับนักเรียนเก่าของ Morning Kiss
อา อืม
รวมถึงช่างทำเล็บอยู่แล้ว อย่างบางคนบอกว่า เอ้ย พอทำเล็บเป็นอยู่แล้ว อยากมาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ สไตล์เกาหลีญี่ปุ่น
ครับ
ก็อาจจะมีช่วงโปรโมชั่น เช่นซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของ Morning Kiss เนี่ย ก็สามารถที่จะได้เข้าคอร์สเรียนเวิร์กช็อปได้ฟรีๆเลย
แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณสมบัติของคนที่ที่ฉันสนใจและฟังคุณอุ๊เล่ามาโอ้โฮน่าสนใจมากเลยเขาต้องมีคุณสมบัติในตัวยังไงครับที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้ได้
ค่ะ อย่างเดียวเลยค่ะ แค่คุณมีหัวใจรักในการทำเล็บเท่านั้นเองอ่า
อื ม
แล้วก็ พอพอทำเล็บนอกจากทำเล็บเป็นแล้วอาจจะมีแบบถ้าอยากขยายสาขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีรูปแบบการ
ครับ
ทำ business รู้รายรับรายจ่ายรู้ต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีต่อยอดคือทาง
อ๋อ
Morning Kiss เองก็จะรับเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการเปิดธุรกิจร้านทำเล็บค่ะ
อืมๆ อืมผมว่าในเรื่องของรายรับรายจ่ายเนี่ยสำคัญเนาะ
ใช
ในยุคปัจจุบันมีผู้ชายเข้ามาเรียนบ้างไหมครับ
่ น้อยค่ะน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่งแฟนมาเรียน
อืมๆ อ๋อ
ผู้ชายเอ่อเอ่อคุณผู้ชายก็จะลงทุนให้ให้แฟนแบบมาทำธุรกิจแบบเหมือนกับเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามองว่าอาชีพ
อ๋อ อืมๆ
ช่างทำเล็บเป็นอาชีพที่อิสระ
อ๋อ
แล้วก็แบบค่อนข้างสบายรายได้ดี
แต่ถ้าคุณผู้ชายชอบก็สามารถเข้ามาเรียนได้เนาะ
ใช่ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็อย่างงี้เนี่ยสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยเขาต้องเตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างในการเรียนครับ
ค่ะก็วันที่มาเรียนนะคะก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยหรือในคอร์สในคลาสเรียนบุฟเฟ่ของเราเนี่ยก็จะมีเรามีดีไซน์ให้เลือก paint ลายอยู่แล้วมากกว่า
อืม
ร้อย สองร้อย ดีไซน์แต่ถ้าอยากได้ดีไซน์ไหนเนี่ยสามารถที่จะหาภาพใน
อืม
Google มาได้เลยแล้วก็มาให้คุณครูสอนได้เลยว่าอยากได้ดีไซน์แบบไหน
ครับ อ๋อนะฮะคือเราจะเรียนเสร็จเราได้อุปกรณ์ไปด้วย
ค่ะ ใช่
ได้เครื่องมือไปด้วย
ใช่และอีกอย่างหนึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยค่ะก็ติดตามเทรนด์ฮิตแล้วก็เป็น partner กับเอ่อ nail designer ชื่อดังของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าถ้าคุณมาเรียนที่
อืมๆ
Morning Kiss เนี่ยดีไซน์ไหนเทรนด์ไหนที่ฮิตที่โตเกียวฮาราจูกุเราเอามาสอนแน่นอน
อืม อ๋อเออไม่ตก trend จริงๆนะ
ถูกต้องค่ะ
ในยุคสมัยนี้เนี่ยคนไม่ต้องการตก trend
ใช
นะ
่
บนบนนิ้วบนมืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขาใช้แล้วเขาทำแล้วเขาไปถ่ายรูปแล้วก็โชว์ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับนอกจากจะ สนใจทำธุรกิจแล้วเนี่ยถ้าอยากซื้อเป็นแบบ ข้างนอกอะอยากเดินไปซื้ออยากไปเลือกเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับคุณอุ๊
ค่ะ อ่า คือเรามี flagship store ค่ะที่อยู่ใจกลางสยามสแควร์เลยนะคะ
อืม
ที่ตึก Center Point สยามสแควร์ชั้น สอง
ครับ
ร้านของเราชื่อ Morning Kiss Nail Academy ค่ะ
อืม
อ่า เป็นร้านที่นอกจากเป็นที่เรียนทำเล็บแล้วยังขายอุปกรณ์ตกแต่งเล็บ
ครับ
สีทาเล็บ และมีบริการ paint เล็บด้วยนอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลย
อ๋อ
ก็คือขายออนไลน์ทั้งใน
อืม
ไลน์ Official Account ของในของ
อืม
Morning Kiss เองนะคะ
อืม
แล้วก็ใน Shopee ค่ะ แล้วก็ในช่องทางการจัดจำหน่าย Modern Trade เช่น
อืม
Tesco Lotus ค่ะ Big C ค่ะ
ครับ
Eve and Boy ซี เจ Express Watson ค่ะ ร้านซูรุฮะค่ะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ทั่วประเทศค่ะ
โอ้เยอะมากจริงนะ
ใช่ ใน Modern Trade อ่ะ ขายหมดเลย รวมถึงร้าน
อืม
Beauty Store ขนาดใหญ่ประจำจังหวัด
อืม
เช่นร้าน Richie ที่เป็นร้าน Beauty Store เนี่ยใหญ่มากในภาคใต้ที่อยู่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ร้านควีนแลนด์ที่อยู่หาดใหญ่ด้วย
อืม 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 อื้อฮือ ไปที่ไหนไม่ต้องกลัวขาดของคุณคุณอู๋เลยนะ
ค่ะ ถ้าไม่สะดวกสั่งซื้อออนไลน์ สามารถไปที่ร้านค้าจังหวัดใกล้เคียงก็ได้
เออผมอยากสอบถามคุณอู๋ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่มาซื้อสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่มาจากออนไลน์หรือว่าไป
ค่ะ
Modern Trade เยอะกว่ากันนะ
ครึ่งครึ่งค่ะ
อ๋อครึ่งๆเลย
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมุติส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่างทำเล็บส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากช่องทางออนไลน์
อืม
เพราะว่าเขาอะทำธุรกิจทำเล็บใช่ไหมคะ
อืมๆ
เพราะว่าเราไม่ได้มีสีเจล
อืม
พวกสีเจลเครื่องอบเล็บเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ขายใน
อ๋อ
Modern Trade
ครับ
แต่ถ้าสีทาเล็บที่ทำเองได้เลยทาได้เลยอันเนี้ย
อืม
คือก็จะไปที่ Tesco Lotus Big C ซีเจ
เอ
Express
อๆๆนะฮะผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะในหนึ่งเซตถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจไม่ใช่มีแค่นี้นะ
ใช
คุณอู๋บอกไม่ได้มีแค่นี้จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าถ้าเราเอาโต๊ะใหญ่มาได้เราก็จะเอามานะคุณอู๋นะ
่ <laughs> ค่ะ
นะฉะนั้นใครที่อยากลงทุนนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ค่ะ
ที่น่าสนใจและจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จคุณอู๋สามารถแนะนำได้ไหมครับว่าคนที่จะเริ่มต้นเนี่ยเขาควรทำการตลาดทางออนไลน์ยังไงดีถ้าจะเริ่มต้น
ค่ะก็ ค่ะถ้าจะเริ่มต้นนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็ต้อง เขียนคอนเทนต์ให้เป็น
เออ
รู้ว่าคอนเทนต์แบบไหนที่โดนใจกลุ่มลูกค้า
อืม
ถ่ายรูปสวยๆค่ะเวลาสมมุติช่างทำเล็บเนี่ยมีผลงานทำเล็บของตัวเองถ่ายรูปออกมารวมถึงการหา
อืม อืม
unique selling point ก็คือความแตกต่างที่เราทำได้มันไม่ได้หมายความว่าดีไซน์อันนี้เป็นดีไซน์ตลาดแล้วเราทำสวยแล้วเราจะแบบโดดเด่นถูกต้องไหมคะเราอาจจะ
อืม อืมอืม
differentiate สร้างความแตกต่างด้วยการ คิด signature design การทำเล็บของเรา
เออๆๆ
แล้วก็มีตัวตนหมายถึงว่ามาไลฟ์โชว์หรือว่ามา
อืมๆ ไม่ใช่อยู่เงียบๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นะการที่เราจะทำทำให้คนรู้จักอะมันต้องมีการ present สินค้าของเราออกไปการถ่ายรูปนี่สำคัญมากสำหรับการทำเล็บถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ สำคัญมากค่ะ
สีจะเพี้ยนไม่ได้นะ
ใช่ถูก
บางคนเนี่ยถ่ายรูปตัวเองคุณอุ๊เราก็ต้องการฟิลเตอร์ให้มันหน้าใสๆแต่พอมาถ่ายสินค้าเนี่ยเราจะใช้ฟิลเตอร์เยอะ
ค่ะ ไม่ได้เลยและที่สำคัญต้องมีเทคนิคแนะนำลูกค้าที่มาทำเล็บด้วยว่า
อืมๆ อืม
เอ่อสีทาเล็บไหนที่ทาแล้วมือขาว
เออเออเออ
ลูกค้าสาวๆลูกค้าสาวๆเวลามาทำเล็บเขาไม่ได้อยากเล็บสวยนะคะเขาจะถามว่า
เพื่อผิวผ่อง
ใช่
อืมอืมอืม
ทาเล็บสีไหนทาแล้วมือขาวและเราอ่ะอ่ะเนี่ยคือความแตกต่างว่าสีทาเล็บ Morning Kiss ทุกเฉดสีทาแล้วมือขาวผ่อง
อ๋อเหมือนเราเลือกสีเสื้อผ้าเนาะ
ใช่
นะฮะโอ้โหอันนี้ดีเลยในโลกออนไลน์ถ้าคุณทำคอนเทนต์นี้ออกไปนะ
ค่ะ
ผมว่าคนสนใจมากนะฮะแล้วก็สีทาเล็บต่างๆเนี่ยเยอะมากขนาดเนี้ยนะครับเป็นผู้ชายเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ในในในอุตสาหกรรมนี้นะ
ตอนนี้ผู้ชายเขาก็นิยมนะคะก็มีผู้ชายที่แบบมา
ก็เหรอฮะ
paint เล็บแต่เป็นสไตล์มินิมอล
อ๋อ อ๋อเออเอออันนี้อีกตลาดหนึ่งก็น่าเจาะกลุ่มเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
มีเทคนิคการตั้งราคาสอนไหมฮะ
อ่าขึ้นอยู่กับสถานที่และ location ดีกว่าค่ะจริงๆเราจะมี
อ๋อแต่ถ้ามาเรียนรู้ก็จะมีแนะนำ
ใช่จริงๆเราจะมีเราจะมี guideline อยู่แล้ว
อืม
ว่าทาสีแบบนี้ paint แบบนี้ต่อเล็บแบบนี้ควรที่จะราคาเท่าไหร่แต่ว่าเราก็จะสอนว่าเทคนิคการได้กำไรสูงสุดทำยังไงเราจะมีเทคนิคสูตรลับที่
อืม เออ เออ
Morning Kiss จะแนะนำและเราถูกต้องและเราใช้มาแล้วประสบความสำเร็จด้วย
ไม่บอกในรายการด้วย เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมทำธุรกิจกับคนที่เขามีสูตรความสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยธุรกิจของเรามันก็จะเติบโตไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะฮะเราไม่ต้องนับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เราเริ่มที่สิบเลยก็ได้เราก้าวกระโดดไปเลยก็ได้
เหมือนเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเทน้ำร้อนแล้วก็คือพร้อมใช้งานได้เลยเพราะยุคนี้อะไรมันต้องเร็วค่ะ
อืม เออ ใช่ธุรกิจเราต้องทุกวันนี้เราจะเลือกทำธุรกิจเราต้องเลือกแบบนี้
ค่ะ
ต้องเลือกคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วมีเทคนิคต่างๆให้เราครบหมดแล้วสุดท้ายคุณอุ๊ฝากหน่อยฮะช่องทางการติดต่อแบบคนที่สนใจแล้วก็โปรโมชั่นด้วย
อ่าค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่ต้องการเปิดธุรกิจร้านทำเล็บนะคะสามารถที่จะมาสมัครเรียนคอร์สเรียนทำเล็บได้นะคะสามารถทักไลน์ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official Account นะคะมีแอดนำหน้าค่ะ Morning Kiss Lover นะคะสามารถทักเข้ามาดูคอร์สเรียนได้เลยนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นหากใครสนใจสมัครคลาสเรียนทำเล็บค่ะเราจะมีแถมคอร์สเรียนต่อขนตาสไตล์ญี่ปุ่นแบบใหม่เรียกได้ว่าสมัครหนึ่งคอร์สแถมฟรีเป็นอีกหนึ่งคอร์สเลยค่ะ
อืมนะฮะได้หนึ่งอาชีพนะฮะแล้วก็ได้แถมอีกหนึ่งอาชีพด้วยไปต่อขนตาได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอุ๊บมากๆนะฮะที่ให้เกียรติรายการของเราแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมดูอยู่นะครับอย่าช้านะฮะมีจำกัดจำนวนสิทธิ์ไหมฮะโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ยี่สิบท่านแรกค่ะ
นั่นแหละนะฮะยี่สิบท่านแรกถ้าคุณเห็นโอกาสตรงนี้แล้วรีบคว้าแล้วก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ